สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันสุดท้ายที่จะนอนค้างบ้านย่าเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้จอยต้องกลับไปทำงานจ้ะ ก็ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆอยู่เพื่อนๆนะ ยังไม่มีใครตื่นเลยจ้ะ เพราะเมื่อคืนเขานอนดึกกันนะ พี่แอนดี้ก็วิ่ง ก็ไปรับพี่แอนดี้ประมาณแปดโมงเอ้ยสองทุ่มสามสิบเกือบไอ้นี่แหละจ้ะ เกือบสามทุ่มนั่นแหละนะสองทุ่มสามสิบเกือบสามเกือบสามทุ่มนั่นแหละนะ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะน่าจะก็เขาก็เลยนอนดึกกันแล้วเมื่อคืนเขานอนกันประมาณตีสองหรือตีหนึ่งตีสองประมาณนี้เพื่อนๆนะทั้งย่าทั้งหลานทั้งลูกชาย ส่วนจอยจอยก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าจ้ะนะช่วงเช้าๆวันนี้ก็คือแดดออกดีจ้ะแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักเมื่อวานฝนตกนะเพื่อนๆนะอย่างที่จอยถ่ายคลิปลงไปให้ดูนั่นแหละจ้ะฝนตกเนาะก็ไปถ่ายแบบบนมอนะเขาเรียกมัวนะมัว เหมือนกับพวกเนินเขาจะที่ว่าไม่มีต้นไม้นะ มีแต่ดอกแฮเนอเฮเนออะไรของย่านั่นแหละจอยก็สำเนียงไม่ไม่ไอ้นั่นนะเพื่อนๆนะเพราะว่าการพูดอังกฤษของจอยสำเนียงไม่ไปจ้ะนะนะแต่ก็จะบอกคร่าวๆนะก็ไปดูดอกเฮเนอร์กัน ก็กำลังออกดอกเยอะจ้ะนะแล้วเมื่อวานเขาก็มีกิจกรรมไอ้นี่ไก่ไอ้นกอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนไม่ใช่ไก่ป่านะนกอะไรสักอย่างนะคล้ายๆกันนะเห็นเขาไอ้นี่ก็เลยก็ไม่ค่อยกล้าเดินเยอะเพราะว่าเขามีการยิงอ่ะเพื่อนๆนะเป็นกิจกรรมของฝรั่งเขาอะนะก็จะวันนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนกันเพื่อนๆนะก็จะมาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆในบ้านย่าช่วงห้องแถวนี้แหละจ้ะแล้วก็จะเดินไปดูเมื่อวานจอยทำต่างหูหายข้างหนึ่งเพื่อนๆใส่ตอนที่ว่าจอยไปเก็บพลุมอ่ะสงสัยมันจะไปเกาะกับอะไรแล้วมันหายไงนะมุมเล็กๆกระจุกกระจิกของย่าจ้ะนะอันนี้ก็คือมุมมุมเล็กๆว่านี่แกจะเลื่อนอันนี้เข้าไปตรงนี้ก่อนจ้ะเมื่อวานแกไอ้นี่ไงเพื่อนๆนะแกเลื่อนออกเพราะว่ามันรั่วบ้านแกมันรั่วอันนี้ก็ห้องครัวจ้ะเมื่อวานก็ถ่ายไปอันนี้ก็ถ่ายอีกรอบเพราะว่าเมื่อวานแสงมันไม่ให้อันนี้ก็โต๊ะกินข้าวจ้ะนะเนี่ยน้ำมันรั่วเนี่ยเห็นไหมมันไหลรั่วฝนตกแรงไงอันนี้ก็สไตล์ของบ้านย่านะห้องรับแขกก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะก็จะมีมุมเล็กๆของแกก็จุกกระจิกนั่นแหละจ้ะนะใครเคยเห็นแล้วก็จะรู้จ้ะนะเนี่ยมีนะหนังสือพิมพ์ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่แกจ้ะแกก็จะมีต้นกระบองเพชรเนี่ยจ้ะแล้วก็ไอ้นี่จอยให้แกมาจ้ะนะแกก็จะมีต้นกระจุกกระจิกของแกนะเห็นไหมอันนั้นก็ต้นไม้ไม่ใช่พลาสติกนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้จ้ะนะสไตล์คนแก่จริงๆอ่ะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็ณที่นั่งทำนู่นทำนี่แกจ้ะ อันนี้ก็คือจิ๊กซอแก ต่อมาโอ้ยนานแล้วเพื่อนๆหลายเดือนมากได้แค่นี้แล้วจ้ะ แกก็จะมีปฏิทินไทยนะไว้ให้แกเนาะ จะมีการทำอาหารอาหารไทยแกชอบไงเพื่อนๆนะมุมมุมเล็กๆของบ้านนี้ก็จะกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยจ้ะนะ อย่างเงี้ย บ้านย่าก็จะมีเตาผิงนะเพื่อนๆนะ เตาผิงสไตล์ของแกนั่นแหละ เตาผิง ก็จะใช้ฟืนจ้ะนะ เตาผิงก็จะใช้ฟืน ฟืนเนี่ยอย่างเงี้ยฟืนก็มาจากในในป่าหลังบ้านเรานี่แหละจ้ะนะเป็นป่าของของครอบครัวจ้ะนะไม่ใช่เป็นของสาธารณะนะ ของส่วนบุคคลนะแกก็จะ ตกแต่ง เพราะว่าพ่อปู่จอยเขาชอบเครื่องบินไงเพื่อนๆนะจะมีเครื่องบงเครื่องบินเห็นไหมเครื่องบินพวกช้างแกไปเที่ยวตามประเทศ เอเชีย อินเดีย ประเทศไทยประเทศ ไอเนี่ยอินโดนีเซียอินโดนีเซียบาลงบาเลแกก็จะซื้อของกลับมานะเพื่อนๆนี่ อันนี้ที่คีบจากสมัยโบราณเขาจะใช้ที่คีบเนี้ย เอาไว้คีบถ่านคีบอะไรอย่างเงี้ยในนี้นะเนี่ยอันนี้ที่คีบถ่าน นะแล้วก็จะมีพวก พวกแปรงอันนี้แปรง เอาไว้กวาดถ่านออกจากจากเตาผิงจ้ะเนี่ย ไว้ทะ เอาไว้กวาดออกเนาะ นี่จ้ะแกก็จะมี มุมกระจุกกระจิกจ้ะ อันนี้เตารีดจ้ะสมัยก่อน นะเตารีดสมัยก่อนก็จะหนักมากเพื่อนเหมือนบ้านเราสมัยก่อนเตาบ้านเราจะมีเตารีดแบบใส่ถ่านเนาะ ก็ใส่ถ่านเอาเทถ่านใส่อ่ะก็จะหนักประมาณนี้อันนี้ของเขาคงจะแบบ เอาไปนาบกับไอเนี่ยเพื่อนๆกับไฟอ่ะ แล้วก็เอามารีดอะไรประมาณเนี้ย นะ จ้ะมุมเล็กๆ นะสไตล์ของแกจ้ะ เขาชอบยังไงก็ปล่อยเขา อันนี้ก็รูปพ่อปู่ตั้งแต่สมัย ยังเด็กๆอยู่จ้ะนะ ส่วนนี้แม่ย่าจอยกับน้องเขาจ้ะนะ แม่ย่าจอยคนใส่เสื้อขาวจ้ะแล้วก็น้องสาวคนเล็กของแม่ย่านั่งอุ้มตุ๊กตาอยู่ แล้วคนเล็กสุดก็นั่งตรงกลางอะจ้ะนะ อันนี้ก็ รูปพ่อปู่จ้ะ นะรูปพ่อปู่ กับครอบครัว มันมีกระดิ่งด้วยข้างบนเห็นไหม อันนี้ก็ห้องครัวจ้ะมันจะมีประตูทางเข้า สองสองทางนะ รูปตอนย่าแต่งงาน นี่ จ้ะของก็จุกกระจิกหนังสือทำอาหารจ้ะเนี่ย หนังสือทำอาหาร เครื่องแกงจ้ะเครื่อง เครื่องพวกที่เครื่องแกงหรอกพวกเครื่องปรุงรสอะเพื่อนๆ หม้อไหของแก ส่วนมุมนี้ก็ เอาไว้โชว์จ้ะเนี่ย ไอ้ไอ้หม้ออันนี้ใช้ไม่ได้นะเพื่อนแค่โชว์เฉยๆจ้ะอันอันนี้คือเตาบ้านย่าก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆอันนี้แกตากเอาไว้ ใช้ถ่านจ้ะนะถ่านหิน ถ่านหินเป็นยังไง เป็นหินเนี่ยจ้ะนี่ ถ่านหินจะเป็นประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนี่ นะมันจะ ไม่เหมือนถ่านบ้านเราบ้านเรามันจะพอก่อไปแล้วมันจะมอดไวแล้วเนาะ มันจะดับไวอันนี้มันจะดับนานกว่าจะดับจ้ะนะเขาเรียกถ่านหิน อาจ้ะ ไปไปเดินดูข้างนอกกันเพื่อนๆ เงียบจ้ะนะ จอยทำต่างหูหายสงสัยตอนไปเก็บ ไอ้นี่แหละเพื่อนๆไปเก็บ ลูกไอ้เนี่ย ลูกพรุมเนี่ยนะ ดอกไม้เพื่อนๆ เสียงผึ้งฮะไม่น่าไว้วางใจ ตอดเรามาวันพฤหัส น่าไม่น่าไว้วางใจเดินเร็วๆ จอยอาจจะทำตุ้มหูหล่นแถวนี้แหละเพื่อนๆมุดไง มุดเข้าไปในเนี้ยนะ นี่จ้ะบ้าน นะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็ดูอีกรอบนะเพื่อนนะ นั่นคือข้างบ้านจ้ะ บ้าน บ้านของนิกกับซูจ้ะ เสียงไก่ป่าจ้ะนะ ช่วงเช้าๆก็ประมาณนี้แหละจ้ะเนี่ยฝนจะตกอีกเนี่ยนะดูแล้วอะ อาหารนก แม่ย่ากำลังนอน ย่ากำลังนอนจ้ะเพื่อนๆแต่แกไม่ชอบปิดนะไอ้ผ้าม่านนะแกชอบเปิดผ้าม่าน ไปดูต้นกล้วยที่จอยให้ย่าดีกว่า ต้นกล้วย สิให้ย่า อันนี้ก็กระท่อมจ้ะก็ นอนได้จ้ะนะมี อะไรให้นอนอยู่ เตียงเตียงเงี้ย เออนี่ต้นกล้วยจ้ะ ที่จอยให้ย่ามา แกบอกให้จอยมาถ่ายจ้ะเนี่ยจอยก็มาถ่ายแล้วเพื่อน นะ นี่หลังบ้าน ก็จะประมาณนี้จ้ะในนี้ล็อกจ้ะนะ แกไม่ได้เปิดนะ แกไม่ได้ไขเอาไว้ ก็ นอนได้จ้ะในเนี้ยนะ เมื่อสมัยก่อนก็จะมากางตรงกลางเต็นท์นอนที่บ้านย่าเนี่ยจ้ะนะ ครอบครัวหลายคนก็มานอนกัน มุมเนี้ยเนาะถ้าปลูกต้นกล้วยเนาะ ต้นไผ่ต้นกล้วยจะจะเหมือนเมืองไทยมากนะ จอยก็ให้มาแล้วน่ะให้แกมา ต้นกล้วย ให้แกมาปลูก อันนี้ก็สวนหลังบ้าน ของย่าจ้ะสวนป่าป่าด้านหลังเนี่ยนะ ทั้งหมดนะยาวมันยาวมากเพื่อนๆอันนี้คือสวนป่าของย่าจ้ะนะเมื่อก่อนสมัยที่ว่าพ่อปู่ มีชีวิตอยู่ พ่อปู่จะ ตัดเองตัดไม้เองนะ ลากไม้เองนะปลูกต้นไม้ด้วยจ้ะนะแกจะปลูกต้นไม้เสริมถ้าต้นไม้ไม้อันไหนที่แก่แล้วหักแล้วแกตัดเอามาทำฟืนอะนะแกก็จะปลูกต้นไม้เสริมจ้ะนะฝรั่งเขาชอบธรรมชาติเพื่อนๆนะเหมือนว่าถ้าจอยไปเด็ด หญ้าแกเหมือน ดอกไม้ป่าแกยังไม่ได้นะแกโกรธนะเพื่อนๆนะคือเขารักธรรมชาติจ้ะ นะจ้ะเดี๋ยวจอยจะพาเดินดูนะเพื่อนๆนะ เนี่ยจ้ะ เนาะ พาเดินดูจ้ะเพราะว่า เพื่อนๆบางคนก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ แต่ถ้าใครเคยเห็นแล้วก็จะรู้จ้ะ อันนี้ก็คือฟืนเอาไว้ใส่ในเตาผิงจ้ะ มันยาวมากเพื่อนๆนะมันไกลจอยคงจะไม่เดินไปถึงสุดนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปจ้ะ จอยก็จะถ่ายประมาณให้เพื่อนๆเห็น เห็นเท่าที่เห็นนี่แหละจ้ะ นะ แกก็ทำ เตียนมากจ้ะแกอยู่คนเดียวแกไม่ได้จ้างใครนะเพื่อนๆย่าจอยไม่ได้จ้างใครอันนี้ก็คือคอนพอตจ้ะพวกยงพวกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็เอาไว้ทำปรุงทำปุ๋ยทำ อะไรทำปุ๋ยอะจ้ะไว้ปลูก ปลูกดอกไม้แกนั่นแหละจ้ะ นะเดินดีๆจ้ะ เห็ดไม่มีนะเพื่อนๆนะเห็ดในป่าบ้านย่าไม่มีจ้ะเพราะมันไม่มีต้นสนเนาะ ถ้าไม่มีต้นสนก็จะไม่มีเห็ดจ้ะ มีเห็ดแต่ที่ว่ากินไม่ได้นะ คือเนี่ยเห็นไหมป่าเนี่ยที่ยังไม่ได้ตัดเนี่ย คือเป็นของปู่หมด ฝั่งก็ตรงข้ามอะเขาตัดเขาทำเป็นสนามหญ้าดีเพื่อนๆเหมือนสนามกอล์ฟอะแต่ปู่จอยเขาเขาชอบอย่างนี้เพราะว่ามันมีกวางอะพี่เพื่อนๆกวางพวกนกหูขวานพวกกระรอกกระแตกระตงกระต่ายพวกสัตว์ป่า นะมาอาศัยอยู่ในในในป่าเนี่ยจ้ะ ในอาศัยในป่าที่ มีต้นไม้แบบเนี้ยนะ มันก็จะมาแทะต้นไม้จ้ะนะมาพวกกวางอะจ้ะนะมันก็จะมาแทะต้นไม้ เนี่ยจ้ะ อันนี้สวน ก็ถือว่าเยอะจ้ะประมาณสี่เอเคอร์กว่าๆมั้งประมาณเนี้ยจ้ะ นะรวมทั้งที่สร้างบ้านด้วย ย่าแกก็ทำได้เยอะแล้วจ้ะเนี่ย แกก็ค่อยๆทำแล้วทีละนิดทีละหน่อยของแกจ้ะนะ อันนี้ทางเมื่อก่อนไม่ได้เป็นทางงี้นะเมื่อก่อนมันก็เป็นทางแคบๆอันนี้ย่าเขาเอาดินที่แบบไม่ใช่ ที่ว่าเปลี่ยนดินใหม่ที่หน้าบ้านลานจอดรถอะจ้ะเขาก็ไม่เอาไปทิ้งเขาก็เอามาเทเนี่ยเห็นไหม เทเป็นกองๆแบบนี้จ้ะนะ ย่าเอามาเทเป็นกองๆแบบนี้แล้วก็มาทำทางจ้ะเพราะว่าที่ที่เนี่ย มันมันมันแฉะเพื่อนๆนะมันเหมือนมันอมน้ำอ่ะ เออนั่นแหละ มันแบบว่าเดินนี่มันมีแต่ขี้โคลนอ่ะ เนี่ยนะอุ้ยไปอีกไกลจ้ะเพื่อนๆไม่ใช่ใกล้ๆอีกไกล เดินอีกไกลจ้ะมาพาไปมันยาวก็ค่อย ไอ้นี่กันเพื่อนๆนะ ถ้ากล้องสั่นสะเทือนอะไรก็ขอโทษขออภัย ด้านหลัง ด้านหลัง เพื่อนถามมีเห็ดไหมไม่มีจ้าตอบไว้เลยเนอะคลิปเนี้ยจอยจะตอบเอาไว้เลยว่าไม่มีเห็ดจ้ะ เห็ดหูหนูก็ไม่มี เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งไม่มีจ้ะนะ มีเคยมีเห็ดอะไรดอกใหญ่ๆตรงนั้นนะจ้ะแต่ว่าไม่ไปเก็บของปู่ แก หวง แกรักธรรมชาติของแกนะก็ไปว่าเขาไม่ได้หรอกของของเขาเนาะ ต้นไม้ทุกชนิดใบหญ้าก็ของเขาไปเด็ดของเขาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอกจ้ะเพื่อนๆพอมาตรงนี้ปุ๊บนะไม่มีจะไม่มีหินแล้วเห็นไหมหินมันหมดแค่ตรงนั้นจ้ะ ตรงนี้ก็จะไม่มีหินแล้วเนี่ยก็เป็นหญ้า ยังไปอีกไกลเพื่อนๆไปอีกไกล นะ ไปอีกไกลอยู่จ้ะ เดินต้องระวัง ล้มตะคุบตะคานอีกเพื่อนๆไหน แกก็ถามจอยตลอดย่าเธอได้ลงมาดูไหมข้างล่างให้ลูกสะใภ้ลงมาดู ลงมาดูตรงนี้เออก็ลงมาซะ เดี๋ยวแกตื่นมาแกถามอีก แกจะถามว่าจอยเธอเห็นไหมอย่างงี้ <laughs> เห็นไหมเห็นแม่เห็นเห็นมากเลยฮะ ฉันเห็นละฉันเห็นหญ้าขึ้นเต็มเลย หญ้าไม่พอฮะ ขี้โคลนด้วยฮะหญ้าเธออย่าลงไปอย่างเงี้ยนะ เห็นเห็นอยู่เห็นแต่แบบเห็นขี้โคลนอ่ะ กับหญ้าฮะ หญ้าขึ้นเพียบเลยแม่เอ้ยอย่างเงี้ย ไปบอกแกอย่างเงี้ยแกก็เสียใจอีกเพื่อนๆเอออย่าไปบอกแก เออ ไปบอกว่าโอ้ยรกมากแม่ รกมากเลยสวนเธอรกเหมือนป่าดงดิบเลยอย่างงี้เนาะเสียใจอีก เนี่ยยังยังยังไม่สุด เดินไปนี่คือป่าต้นไม้ของแกทั้งนั้นอ่ะ พอมัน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 ล้มปุ๊บนะเพื่อนๆนะพอมันล้ม เขาก็ตัดทำเป็นฟืนจ้ะแล้วก็ เอาต้นไม้มาปลูกเสริมอย่างเงี้ยนะ ต้นไหนต้นไหนมันไม่มัน หมดอายุไขของมันแล้วอ่ะก็ตัดทำเป็นฟืนเงี้ย เนี่ยก็มีอยู่เห็ดเนี่ยถ้าถามหาเห็ดนะมีอยู่เห็ดเมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยดำครึ่งมึงอยู่นะ นั่นคำว่าครึ่งมึงก็มาอีกอะ นู่นยังไม่ยังไม่สิ้นนะเพื่อนๆนะนู่น นะยังยังนะ มันอีกไกลนะเนี่ยอันนี้คือป่าของแกหมดนะ น่ะได้ยินไหมไม่ต้องตกใจเพื่อน เสียงนก <laughs> บอกเขา กลัวตกใจไง ตกใจน่ากลัวจังคุณจอยไม่ต้องไม่ต้องไม่น่ากลัวหรอก มันมันล้อมรั้วหมดอ่ะเพื่อนๆนะ เสียงได้ยินเสียงไหมโอ้โหลูกสมุนจอยเห่าฟาร์มหมาจ้ะหมาเป็นร้อยกว่าตัว เออ นี่ ยังยังไม่หมดอืมไปถึงนู่น แต่ไม่ไปละ ไกลเกินไป ไม่ไปละ นู่นน่ะ เพื่อนให้ไปไงล่ะเนี่ย นี่ก็กองไม้เขาอะไว้ทำฟืนนั่นแหละ อันนี้ก็กอง ไว้จุดไฟอะไรอย่างเงี้ยพวกน้ำมงน้ำมันอย่างเงี้ย เออไปไม่ไหวละ ไกลเกิน กว่าจะทะลุ ขนาดไม่ไปยังเดิน ไปเรื่อยอยู่นั่นเนี่ยฮะ เดิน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 ก็เดินไปจบจบไปซะ น่ะได้ยินไหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ นี่เนี่ยป่าแกเนี่ยแหละ ที่แกบอกให้จอเดินลงมาดูเนี่ยสั่งหน่วยกล้าตายมาดูอยู่เนี่ยเพื่อน หลอกล่ออยู่มี crab apple original crab apple อยู่เนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่อง crab apple ของย่าอยู่แถวเนี้ยเนี่ยจ้ะหน้าบริเวณก็สิ้นสุด คลิปนี้นะพามาถึง เขตชายแดน ป่าหญ้านะ นี่ป่า ป่าที่ว่า ป่าที่แบบสิ้นสุดเนี่ยสิ้นสุดแล้วจ้ะเนี่ยถึงตรงเนี้ยตรงถึงต้นไม้น่ะเห็นไหม ฝั่งนั้นก็จะไม่มีละ เนี่ยจ้ะ สิ้นสุดละ พื้นที่ป่าป่าบ้านย่าเนี่ย ยังไม่ได้เรื่องเลยนี่ถึงละเนี่ยต้น original apple แกเนี่ย นี่ ต้น original apple นะสิ้นสุดแล้วจ้ะนะ สิ้นสุดตรงลำเนี่ยตรงนี้แหละตรงที่จอยเดินเนี่ยแหละนะ ตรงนั้นก็จะเป็นรั้วหนามจ้ะนะแล้วก็ต้น crab apple original crab apple อย่างไม่ได้เรื่องฝาดมากนะ นี่นะ นี่เลยจ้ะ อุตส่าห์เดินพาบุกมาดูนะเพื่อนๆนะ จะได้เห็นสวนป่าหญ้าละ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ